ดวงอาทิตย์และ แปด ดาวเคราะห์ที่อยู่ในระบบสุริยะจักรวาล ดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ทั้ง แปด ดวงคือแกนกลางของการดำรงอยู่ในระบบสุริยะจักรวาล หากเปรียบระบบสุริยะเป็นครอบครัว ดวงอาทิตย์ก็คือหัวใจที่ให้พลังงานแก่สมาชิกทุกดวง ดาวเคราะห์ทั้ง แปด เปรียบเสมือนลูกๆที่โคจรอยู่รอบพ่อแม่ด้วยแรงโน้มถ่วงที่มั่นคง แต่ละดวงมีบุคลิกเฉพาะตัว มีภูมิประเทศ มีอุณหภูมิ และมีองค์ประกอบทางเคมีที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การศึกษาดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ทั้ง แปด คือการเรียนรู้พลังธรรมชาติที่หล่อหลอมจักรวาล และเปิดโอกาสให้มนุษย์เข้าใจความเป็นไปของเอกภพในระดับที่ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น ดวงอาทิตย์เต่าไฟแห่งจักรวาล ดวงอาทิตย์นั้นมีอายุประมาณ สี่จุดหก พันล้านปี เป็นดาวฤกษ์ชนิด จี ทู วี ซึ่งอยู่ในช่วงกลางของวงจรชีวิตดาวฤกษ์ ปัจจุบันยังคงอยู่ในช่วงที่เรียกว่า Main Sequence ซึ่งหมายถึงช่วงที่เกิดการฟิวชั่นอย่างต่อเนื่อง กระบวนการเปลี่ยนไฮโดรเจนเป็นฮีเลียม ที่แกนกลางปลดปล่อยพลังงานจำนวนมหาศาลออกมาในรูปของรังสีแม่เหล็กไฟฟ้า ครอบคลุมตั้งแต่คลื่นวิทยุจนถึงรังสีแกมมา แสงและพลังงานจากดวงอาทิตย์มีความสำคัญต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตบนโลก รวมถึงการควบคุมภูมิอากาศ วัฏจักรน้ำ และระบบนิเวศทั้งหมด ความเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยของพลังงานจากดวงอาทิตย์ สามารถส่งผลกระทบในระดับโลกได้อย่างมหาศาล ตัวอย่างเช่น ช่วงที่เกิดกิจกรรมสุริยะสูงสุด จะมีพายุสุริยะ ซึ่งสามารถรบกวนระบบสื่อสาร ดาวเทียม และแม้แต่โครงข่ายไฟฟ้า ดาวพุธหรือเมอร์คิวรี เป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด แต่ไม่ได้เป็นดาวที่ร้อนที่สุด เพราะมันไม่มีบรรยากาศหนาแน่นที่จะช่วยกักเก็บความร้อนไว้ได้ พื้นผิวของดาวพุธเป็นหินแข็ง มีลักษณะเต็มไปด้วยรอยแยกขนาดใหญ่ ที่เรียกว่าโลเบสกราฟ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าเกิดจากการหดตัวของแกนกลางเมื่อดาวเริ่มเย็นตัวลง ดาวพุธไม่มีดวงจันทร์เป็นบริวาร และหมุนรอบตัวเองอย่างเชื่องช้ามาก แต่ในขณะเดียวกันกลับเป็นดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์ได้เร็วที่สุดในระบบสุริยะ โดยใช้เวลาเพียงแค่ แปดสิบแปด วันในการหมุนครบรอบหนึ่งวง แม้ว่าจะยังไม่พบแหล่งน้ำในรูปของเหลวบนดาวพุธ แต่การสำรวจของยานอวกาศแมสเซนเจอร์ได้ค้นพบหลักฐานของน้ำแข็งที่ขั้วดาว ซึ่งเป็นพื้นที่ที่แสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องถึงตลอดเวลา ดาวศุกร์หรือวีนัส ดาวศุกร์เป็นดาวเคราะห์ที่ไม่มีดวงจันทร์และสว่างที่สุดบนท้องฟ้ารองจากดวงจันทร์ ชื่อของมันมาจากเทพีแห่งความรักของโรมัน แต่จริงๆแล้ว ดาวศุกร์กลับเป็นดาวที่ร้อนและรุนแรงที่สุดในระบบสุริยะ บรรยากาศของดาวศุกร์นั้นหนาแน่นไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ และมีเมฆที่เต็มไปด้วยกรดกำมะถัน ทำให้อุณหภูมิสูงและสภาพแวดล้อมรุนแรง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ยานเวเนราจากสหภาพโซเวียต เคยสำรวจดาวศุกร์ พบว่าพื้นผิวแห้งแล้ง ร้อนจัด และมีแรงดันมหาศาล เทียบได้กับการอยู่ใต้น้ำทะเลลึก เก้าร้อย เมตร ปัจจุบัน ดาวศุกร์กลับมาเป็นเป้าหมายสำคัญของภารกิจอวกาศ เช่น ภารกิจเวริทัส และดาวินชีของนาซาที่กำลังเตรียมศึกษาดาวเคราะห์นี้อย่างลึกซึ้งอีกครั้ง โลกหรือเอิร์ธ โลกมีรัศมีเฉลี่ยประมาณ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร และหมุนรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา สามร้อยหกสิบห้าจุดสองห้า วัน บรรยากาศของโลกช่วยกรองรังสีอันตรายและรักษาอุณหภูมิให้เหมาะสมกับชีวิต ความหลากหลายทางชีวภาพ และระบบนิเวศที่ซับซ้อน คือผลลัพธ์จากความสมดุลที่เปราะบาง ระหว่างน้ำ พลังงานแสง และแรงโน้มถ่วง มหาสมุทรครอบคลุมพื้นผิวโลกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และมีบทบาทสำคัญต่อระบบภูมิอากาศ โลกยังมีสนามแม่เหล็กที่ปกป้องจากลมสุริยะ และการเปลี่ยนแปลงในแกนหมุนของโลก มีผลกระทบต่อวงจรภูมิอากาศระยะยาวเช่นเดียวกัน ดาวอังคารหรือมาร์ส ดาวอังคารมีขนาดประมาณครึ่งหนึ่งของโลก และมีบรรยากาศบางเบาเป็นส่วนใหญ่ ประกอบด้วยคาร์บอนไดออกไซด์ นักวิทยาศาสตร์พบหลักฐานของน้ำแข็งและร่องรอยที่แสดงว่าน้ำเคยไหลบนพื้นผิว ซึ่งบ่งบอกว่าในอดีต ดาวอังคารอาจเคยมีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมต่อการดำรงชีวิต ดาวอังคารมีดวงจันทร์สองดวง คือโฟบอส และเดมอส ซึ่งเชื่อว่าเคยเป็นวัตถุจากแถบดาวเคราะห์น้อย ที่ถูกแรงโน้มถ่วงของดาวอังคารดึงเข้ามา ในอนาคต มนุษย์มีแผนจะสร้างฐานถาวรบนดาวอังคาร และอาจใช้เป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการสำรวจระบบดาวอื่นต่อไป ดาวพฤหัสบดีหรือจูปิเตอร์ เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ นอกจากความยิ่งใหญ่ด้านขนาดแล้ว ดาวดวงนี้ยังปล่อยความร้อนออกมามากกว่าที่ได้รับจากดวงอาทิตย์อีกด้วย ซึ่งเป็นผลจากพลังงานที่สะสมมาตั้งแต่ช่วงที่ดาวพฤหัสบดีเริ่มก่อตัว และยังไม่สลายไปจนหมดในปัจจุบัน ภายในดาวพฤหัสบดียังมีแกนกลางที่เชื่อว่าอาจประกอบด้วยโลหะไฮโดรเจน ซึ่งเกิดจากแรงกดดันภายในมหาศาลที่ทำให้ไฮโดรเจนเปลี่ยนสถานะเป็นโลหะ ดาวพฤหัสบดีมีดวงจันทร์บริวารจำนวนมาก แต่ที่นักวิทยาศาสตร์ให้ความสนใจเป็นพิเศษ ได้แก่ยูโรปา แกนิเมด และคาลิสโต โดยเฉพาะยูโรปา ซึ่งมีเปลือกน้ำแข็งปกคลุมอยู่ภายนอก และเชื่อว่าภายใต้เปลือกนั้นมีมหาสมุทรน้ำเค็มซ่อนอยู่ ซึ่งอาจเอื้อต่อการดำรงอยู่ของสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่แตกต่างจากโลกโดยสิ้นเชิง ดาวเสาร์หรือแซเทิร์น ดาวเสาร์ใช้เวลาหมุนรอบตัวเองเพียง สิบ ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งเร็วกว่าดาวเคราะห์ส่วนใหญ่ วงแหวนของดาวเสาร์แบ่งเป็นหลายชั้น มีระยะกว้างรวมถึง สองแสนแปดหมื่นสองพัน กิโลเมตร แต่บางเพียงไม่กี่ร้อยเมตร ดวงจันทร์ไททันมีทะเลสาบของมีเทนและอีเทนเหลว และอาจมีมหาสมุทรน้ำเค็มอยู่ใต้เปลือกน้ำแข็ง เช่นเดียวกับเอนเซเลดัส ซึ่งปล่อยไอน้ำออกจากรอยแตกบนพื้นผิว ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ดาวเสาร์และบริวารของมันเป็นจุดสนใจของการค้นหาชีวิตนอกโลก ดาวยูเรนัส หรือยูเรนัส ยูเรนัสเป็นดาวเคราะห์แรกที่ถูกค้นพบโดยใช้กล้องโทรทัศน์ในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด โดยวิลเลียมเฮอร์เชล มีโครงสร้างภายในแตกต่างจากดาวแก๊สยักษ์อื่นๆ บางครั้งถูกจัดอยู่ในกลุ่มไอซ์ไจแอนท์ เพราะมีองค์ประกอบภายในเป็นน้ำแข็งและสารประกอบของมีเทน แอมโมเนีย และน้ำ การเอียงของแกนหมุนที่รุนแรงอาจเป็นผลจากการชนกับวัตถุขนาดใหญ่ในอดีต ปรากฏการณ์ทางแม่เหล็กไฟฟ้าบนยูเรนัสยังแสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนที่ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ ดาวเนปจูนหรือเนปจูน เนปจูนเป็นดาวเคราะห์ที่ถูกค้นพบจากการคำนวณทางคณิตศาสตร์ก่อนจะมีการสังเกตโดยกล้องโทรทัศน์ ภารกิจ Voyager ทู คือยานอวกาศเพียงลำเดียวที่เดินทางเข้าใกล้ดาวเนปจูน และเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพายุและคลื่นความเร็วสูง พลังงานภายในของเนปจูนที่สูงมากเมื่อเทียบกับพลังงานจากดวงอาทิตย์ทำให้เกิดพายุที่รุนแรงอย่างต่อเนื่อง ดวงจันทร์ไททันมีลักษณะพิเศษคือโคจรย้อนทิศทางจากดาวเคราะห์หลัก และแสดงหลักฐานของกิจกรรมภูเขาน้ำแข็ง การสำรวจและทำความเข้าใจระบบสุริยะ ไม่ได้เป็นเพียงการศึกษาทางดาราศาสตร์ แต่เป็นการขยายขอบเขตของการดำรงอยู่ของมนุษย์ สิ่งที่ดูเหมือนไกลโพ้น อาจกลายเป็นบ้านหลังใหม่ หรืออย่างน้อย คือกระจกสะท้อนให้เห็นว่า โลกมีค่าเพียงใดในเอกภพที่กว้างใหญ่ไร้ขอบเขต